รถ แวนฟอร์ดสีขาวคันที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ไม่ใช่รถเล็กนะครับ เป็นรถขนาด 2 ตอนแต่ขยายเป็นพื้นที่ 3 ตอนได้ แต่ที่ผมต้องพูดถึงเรื่องรถคันนี้ก่อน เพราะว่านี่คือพาหนะที่กำลังจะ พาเราเดินทาง ไปสู่ อุทยานแห่งชาติแห่งแรกของโลก เยลโลสโตน รถไม่เล็กครับ แต่ว่าจำนวนผู้คนที่นั่งมาเนี่ย มีกันมากถึง 7 คน ถ้าการเดินทางด้วยการรอนแรม ท่องเที่ยวระยะยาวเช่นนี้เนี่ย จริงๆไม่พอแต่เราอดทนที่จะอยู่ในรถคันนี้ พื้นที่เก็บของก็นิดเดียวเท่านั้นเองเพราะอะไร เดี๋ยวตามมาดูนะครับ